พิซซ่าพยอมเปิดให้บริการความอร่อยแล้ววันนี้ พิซซ่าแป้งบางกรอบสไตล์อิตาเลียน พิซซ่าพยอม อิ่มอร่อยกับหลากหลายเมนู จากพิซซ่าหน้าธรรมดา และพิซซ่าหน้าพิเศษที่ให้คุณอร่อยแบบชิ้นเดียวไม่พอ พร้อมเมนูแนะนำพิเศษมากมาย ฉลองเปิดร้านใหม่ สั่งพิซซ่าทุกหน้าจากราคาปกติ 250-280 บาท ลดเหลือเพียง 199 บาทเท่านั้น พร้อมด้วยเมนูพิเศษ สปาเกตตี้คาโบนาร่า สปาเกตตี้ผัดขี้เมา สปาเกตตี้เส้นดำผัดฉ่า สปาเกตตี้มารินาร่า ข้าวผัดอเมริกัน และผักโขมอบชีส ลดพิเศษจากราคาปกติ 150 บาท เหลือเพียง 99 บาทเท่านั้น โปรโมชั่นนี้เริ่มตั้งแต่ 21 สิงหาคม ถึง 31 สิงหาคมนี้เท่านั้น ที่พิซซ่าพยอม สาขาหลังโรงแรม JB หาดใหญ่ บริเวณวงเวียนเล็ก และสาขาคลองแห ใกล้โรงเรียนวัดคลองแห และตลาดน้ำคลองแห โทรศัพท์ 074-225-299 พบกับความอิ่มอร่อยแบบชิ้นเดียวไม่พอกับพิซซ่าพยอมทั้งสองสาขาได้ทุกวัน